เย็นๆก็มีมาไม่เยอะวันนี้ก็มีมาไม่เยอะมีไม่กี่สถานี ก็จะหมดแล้วล่ะครับเพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะหมดแล้ว นะฮะ เพราะว่าถ้าท่านี้ก็เป็นท่าสุดท้ายที่ ที่พี่นางพาเต้นก็จะจบละท่านี้ก็คือจบละตามนี้ ครับอันนี้ก็หมดละตามนี้นะฮะ วันนี้มีมา หก หกท่านนะวันนี้มีมาเต้นกันหกท่านปกติจะมีมาเยอะกว่านี้ ปกติจะมีมาเยอะกว่านี้วันนี้มีมาน้อย วันนี้มีมาน้อย วันนี้มีมาน้อย มาน้อยวันนี้ ฝั่งนู้นก็มีเต้น ออกกำลังกายเพราะว่าสวนสาธารณะเราก็จะมีหลายมุมมีลานบาสเกต มีมุมตะกร้อมีมุมฟุตบอล แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีมุมให้ ทางพวกพี่ๆ ที่ใครชอบในการเต้นอาราบิกก็ มาใช้มุมตรงนี้ได้นะครับ ก็ถือว่า สวนสาธารณะประจำหมู่บ้านพฤกษาเราก็มีหลากหลายแล้วก็จะมีมุมในการ เดินรอบสนามประมาณรอบสนามนี้ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ถ้าเดินสัก สิบรอบก็ได้มันกิโลกว่าแล้วนะก็เดินก็ลองมาดูนะครับลองมาดู ก็นานแล้วที่ทางคุณครูพี่นางไม่ได้พามาเต้นนะพาไม่ได้พามาเต้นนะก็ตามนี้นี่ก็จะจบแล้วล่ะ จบแล้วก็คือท่าสุดท้าย ท่าสุดท้ายแล้วก็คือจบไปตามเท่านี้นะครับ เห็นมันก็จะมีทางคนคนเต้นกันอยู่ ว่างๆก็มานะครับมาใช้บริการ ยังไงขอ จบ ไว้ตรงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า ทางคณะเต้นก็ เอ่อคงจะจบแค่นี้สิ้นสุดกันอยู่แค่นี้ ครับ สุดท้ายแล้ว